ดูครับ ตอนนี้พวกเราโดนแอบอ้างครับผม
มีเพจจากคลิปแฮกเว็บพนันได้เอาพวกเราไปแอบอ้าง
จำได้ไหมครับ มีคลิปหนึ่งที่เราทำเกี่ยวกับการแฮ็กเว็บพนันนะครับ ซึ่งไอเพจนั้นน่ะมันโกงนะครับ แล้วเราก็เฉลยตอนท้ายแล้วด้วยว่าคลิปเป็นโกงนะครับ
ครับผมอ่ะพวกเราคือพวกเราก็ทำเกี่ยวกับการพนันไปเยอะนะ
ใช่แล้ว
ถ้าทุกคนไปดูคลิปที่ผ่านมาพวกเราทำเกี่ยวกับปั่นบาคาร่าสูตรบาคาร่าแสดงว่าตรงนี้ตรงเอเย่นหลอกตังค์เรายี่สิบตามความคิดผมและประสบการณ์ของพวกเรานะโดนแล้วโดนอยู่แล้ว
บาคาร่า
เพจนั้นน่ะได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเขาเอาหน้าของพวกเราเนี่ยแล้วก็คลิปของพวกเราไปทำให้มันรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยไปส่งเสริมเขา
นี่ครับ มีการสร้างเพจใหม่ขึ้นมาเอาหน้าผมขึ้นเว็บเลยนะ คือพวกเราทำคอนเทนต์เจตนาคืออยากให้คนไม่ไปโดนหลอกไง แต่ว่ามันมีบางส่วนบางรูปที่มันสามารถตัดออกมาแล้วทำให้เหมือนพวกเราแบบไปสนับสนุนมันได้ไง
ไปทำ
นี่มีการนำคลิปพวกเรานะครับมาทำอย่างนี้
สี่แสน
คือแฮกเงินจากศูนย์บาทเป็นสี่แสนเลยเหรอ
เฮ้ยเกินไปสี่แสนน่ะ
ไฮไลท์ชัด
ตัดช่วงที่แบบคำพูดที่เหมือนจะโปรโมทให้เขานะครับ แต่จริงๆแล้วคือมันโกงนะครับ พวกเราก็ทำให้ดูแล้วก็สรุปให้ดูแล้ว
อืม
อ่ะตอนนี้พวกเรานะครับได้ทำการดำเนินการตามกฎหมายแล้วครับ ก็รอดูนะครับ คือเพจถูกปิดไปอันนึงแล้ว
ๆผมมาส่งเรื่องไปขอข้อมูลของเขาด้วยนะ
อยากจะบอกทุกคนว่าช่องเราครับไม่มีเจตนาที่อยากให้คนโดนหลอกนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนไม่ต้องไปโดนหลอก ก็อยากให้ทุกคนแชร์คลิปนี้ออกไป ถ้าคุณเข้าไปนะครับ คุณก็จะโดนหลอกเขาจะหลอกว่าแฮกเว็บพนันให้เราแต่เราต้องจ่ายเงินให้เขาไง สุดท้ายก็คือชวนเราเล่นพนันนั่นแหละ ก็ไปดูคลิปนี้กันได้นะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียด